โดโมโดโมสวัสดีครับ มาเพิ่งกินข้าวอิ่มมาต่อจากคลิปครับ คลิปนี้เป็นคลิปนะครับ แลกเปลี่ยนครับแลกเปลี่ยนเปลี่ยนกันแลกเปลี่ยนเปลี่ยนกัน แล้วก็ไอ้นั่นเขาเรียกอย่างเปลี่ยนเวรยามไอ้สลับกันครับสลับกัน เปลี่ยนสลับกันแลกเปลี่ยนนะครับเนาะก็สิใช้คำประมาณนี้แหละครับ ที่ผมได้เจอได้พบมาก็สิมีคำว่าการเปลี่ยนแปลงเนาะครับเนาะเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนนั่นล่ะเปลี่ยนกันแลกกันเปลี่ยนกันสิใช้แบบเวลาใดยามใดเนาะครับความหมายของคำว่าแลกกันเปลี่ยนกันเนาะครับก็สิมีเดี๋ยวลองเบิ่งเนาะครับเนาะผมก็สิมีคำที่มันสับสนอยู่มันก็สิใช้หลายๆคำอยู่ครับภาษาญี่ปุ่นมันใช้หลายคำเนาะครับเนาะก็ใช้ได้เวลาใดแน่เนาะครับเนาะก็สิเดี๋ยวครับคำคำที่ผมสิมาแบบเจอมาเนาะก็สิเป็นคำว่า โคคังเนาะครับ โคคัง โคคังนะครับเนาะโคคัง โคคังแล้วก็โคไตนะครับ โคคัง โคไตนะครับ โคไตนะครับแล้วก็อ่าสิเป็นอีกไอ้คำว่าไอ้เฮงเฮงเฮงกะเนาะครับเฮงกะก็สิเข้ามานำเนาะครับเฮงกะนี่ก็สิเข้ามาแล้วสิใช้ตอนใดจั่งใดกันไหมครับ โคคัง โคไตเฮงกะอาจสิมีทั้งไครุอ่าครับไครุกับไคมัสนะครับไครุนะครับเนาะเอาเอาคำนี้ก่อนนะครับก็สิมีคำว่าคาเอริมไอคาวารุเนาะครับคาวาริมัตเนาะคาวาริมัตเนาะครับเนาะเดี๋ยวมาเลยครับคำแรกกันก็สิเป็นคำว่าโคคัง โคคังโคคังนะครับโคคังกะแลกกันมาแลกกันนะครับ อันนี้ผมก็ได้มาจากเด็กน้อยได้มาจากลูกได้มาจากไอ้ลูกครับนะครับ เด็กน้อยเล่นนำกันกับเขาเขาก็เอาของเล่นมาของเล่นมาก็อ่ะมาโคกังซึรุโคคัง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 นี่สิว่าจั่งซี้นะครับเนาะก็มาแลกกันนะครับแลกกันแลกกันละเอาแลกกันแลกของกันแลกที่นั่งกันนะครับคำว่าโคคัง ประมาณนี้ครับคำว่าแลกกันนะครับเนาะมาที่นี่ก็คำว่าโคไตบัดนี้ครับ โคไตก็ก็โคไตก็คล้ายๆว่าสับเปลี่ยนกันคือกันนะครับก็ไอ้เปลี่ยนเวรกันเอาเปลี่ยนเวรเปลี่ยนเวรกันเปลี่ยนเวรเออเปลี่ยนเวรแล้วก็ไอ้เปลี่ยนคนมาเฮ็ดงานไอ้สับเปลี่ยนนะครับสับเปลี่ยนกันล่ะเออสับเปลี่ยนหมุนเวียนแล้วมื้อนี้เป็นเวรผมเฮ็ดทำความสะอาดก็เออมื้ออื่นก็คล้ายๆว่าโคไตกันเนาะเวลามื้อนี้ผมมาเฮ็ดงานตรงนี้ เดี๋ยวมื้ออื่นก็คนคนอื่นก็สิมาโคไตเนาะครับก็สิเปลี่ยนกันกับผมมาละก็สับเปลี่ยนผลัดกันนั่นล่ะเออผลัดกันผลัดเดี๋ยวผมเข้ามาเปลี่ยนกันนะครับเปลี่ยนตัวกันเออเอาได้ได้ได้แล้วความหมายมันก็สิเป็นลักษณะนี้นะครับ เวลาเราใช้กับงานนะครับเนาะไอ้โคไตเนาะครับเนาะโคไตก็สับเปลี่ยนกันนั่นแหละครับสับเปลี่ยนเปลี่ยนตัวเปลี่ยนนั่นกันนะครับมานี่ก็มันก็สิมาเป็นอีกคำว่าอิหยังล่ะไอ้เฮงกังเฮง อ่า เฮงกะ เออ เฮงกะ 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 เฮงกะก็สิเป็นการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลง ผัน ผันแปรอิหยังก็เฮงกะ ก็สิน่าสิใช้กับ อ่า อ่า ตัวนี้ผมก็บ่ค่อยได้ยินคนญี่ปุ่นใช้ดูเนาะครับ เขาก็บ่ค่อยได้ใช้กันคำว่าเฮงกะตัวนี้ แต่ก็แปลว่าเปลี่ยนนั่นนะครับ เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนหยังไปเนาะครับเนาะ คำนี้ผมก็บ่เคยได้เจอกับเขาเว้ากันคำว่าเฮงกะตอนใดเนาะครับเนาะ แต่ว่าคำว่าเฮงกะนี่ก็แปลว่าเปลี่ยนคือกันเนาะครับ แล้วก็สิมีอีกคำว่า ไอ้จั่งใดล่ะ อ่า คะ ไค คาเอรุเนาะครับเนาะ ไคมัสกะเปลี่ยนคือกันครับ เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนกันนะครับเนาะ อันนั้นก็เปลี่ยน คลิปก่อนหน้านั้นก็ได้เฮ็ดไปแล้วเนาะครับ คำว่าเปลี่ยน เปลี่ยนตอนใดใช้ตอนใดก็โอเคคือกันนะครับ เปลี่ยนใหม่จั่งซี้เนาะครับเนาะ แล้วก็ไอ้คำ คำนี้ก็สิเป็นไอ้คำว่าไอ้ คาวาริเนาะครับเนาะ คาวาริ คาวาริตัวนี้ก็เปลี่ยนคือกันนะครับ เปลี่ยนทดแทนกัน เปลี่ยนกัน สับกัน เปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงของคำนี้ก็ใช้เลยครับ การเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนไปครับ คำว่าคาวาริก็สิ โมคาวาริมัส เอ่อ คาวารุเนาะครับเนาะ ก็สิถ้าเกิดว่าหน้าเปลี่ยนจั่งซี้เนาะครับ หน้าเปลี่ยนก็ โมคาวัตตะเน คาวาริมัสเน นิสัยเปลี่ยนก็ อ๋อ โมเซคาคุก็เปลี่ยนไปเนาะครับ ก็เซคาคุก็คาวาริมัสเน อิหยังก็คาวัตตะ คล้ายๆว่าคนอ้วนๆอยู่จั่งซี้เนาะครับ มันอ้วน อ้วนๆ อ้วนๆแล้วแบบเราบ่ได้พ้อกันโดนแล้วมัน แล้วเขาผอมลง โอ้ คาวัตตะนา อิหยังซี้ก็สิเป็น โอ้ เปลี่ยนไปเนาะ บ่ได้พ้อกันโดนอิหยังก็สิ มันก็สิใช้คำว่าคาวะ คาวารุเนาะครับเนาะ ไอ้คาวาริเนาะครับ คาวาริมัสนั่นล่ะ การเปลี่ยนแปลงอิหยัง มันก็สิใช้เป็นประมาณคาวา คาวาริมัสสะเนาะครับเนาะ ก็ลองนำไปใช้เบิ่งครับ คำศัพท์พวกนี้ผมก็อธิบายบ่ค่อยตรงปานใด <laughs> เนาะครับเนาะ ลอง ลอง ลองใช้เบิ่งเนาะครับเนาะ คำว่าการเปลี่ยนแปลงแล้วก็แลกเปลี่ยนของกัน แลกของ อืม แลกของแล้วก็ อั่น เปลี่ยนเวรยาม เปลี่ยนสับเปลี่ยน อืม ผลัดกันเฮ็ดงานเนาะครับเนาะ ก็สิเป็นใช้คำพวกนี้แหละครับ ประมาณนี้ครับ คำว่าเปลี่ยนกัน มาครับ ขอบคุณมากครับ